นางตัวน้อยน้อยแล้วก็น่าแกล้ง เดี๋ยวต้องงอนหรอกงอนนางชอบงอนแป๊บนึงแล้วก็หาย ขี้หึงเปล่าก็ขี้หึงนะครับ
625ปทุมธานีกรุณากลับไปที่รถของท่านค่ะ ขอเชิญท่านเจ้าของรถมาสด้าสีแดงหมายเลขทะเบียนกไก่ทหาร625ปทุมธานีกรุณากลับไปที่รถของท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขี้อ้อนไหมขี้อ้อนมากเลย ขี้อ้อนมาก ใช่นางยังก็เวลาแกล้งนางก็จะงอน งอนกันบ่อยไหม งอนก็ไม่ค่อยบ่อยนะครับ นางเป็นคนงอนแบบมีเหตุผลอะ งอนแบบ ถึงตัวเองงอนแต่ตัวเองก็ตาม ตื้อตามงอเอ้ยพูดถึงก็มาละ ฮันนอฮันนอ ยิ้มอะไรมาแต่ไกลเลย อะ ไปไหนต่อครับ
กินข้าว
ลงไปตรงนู้น แอบทำมองเจอคนน่ารักแอบทำมอง อารมณ์แบบโรคจิตคนโรคจิตแอบทำมอง เดี๋ยวบอกไปกินข้าวนั่นดีพี่เอ๋เนี่ยจะไปกินข้าวไม่ถึงร้านข้าวพอดีหนูว่า เดินตั้งแต่ ข้างหน้า ยันตรงนี้ยังไม่ถึงร้านข้าวเลยครับ แอบส่องแอบส่องนี่ แอบส่องแอบส่อง
เดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ทัน
ถ้ำมอง
แม่เดี๋ยวกินข้าวไม่ทัน
หิวข้าวอีกแล้วดิหิวตลอดตลอด
หิวอีกแล้วอะไรล่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่เปล่า ใช่เปล่าครับ
สมองไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีอาหาร
เดินสิ่งร่าง เดินเดินเข้าเป็นระเบียบเดินต่อแถว
ฮะ
เปล่าครับ ต้องทำขำ
ขำแล้ว
เปล่าฮะ
อย่าโดน กวนชอบกวนเหรอ
ไรพี่แฟนได้กินอะไรนี่เฮ้ยแฟน
อะไรหรอ
เขาได้เคยได้ยินว่าอีพาทำงานอย่างเนี้ย
ทำงานอันเนี้ยนะของอันเนี้ยนะสลิมอะไรเนี่ยนะ เป็นอะไรวะพิตตี้เหรอ
โอ้ยอย่างตลกป่ะ ไม่ใช่แล้ว
ได้ยินว่าแหละหรือเธอเข้าไปส่อง
อะไรไม่เขาเห็นเน็ตลงที่มันลง story แล้วเห็น
เออ
เห็นสัญลักษณ์ ก็มันโปรโมทอยู่ไม่ใช่เหรอ
อีเบสอะนะโปรโมทสลิมคอนเซ็ปต์เนี่ยนะ
เฮ้ยโทรหาเพื่อนดีกว่า
แล้วอย่างไอ้ร้านแบบคล้ายๆร้านนี้
พูดนิดนึงไม่ได้
ไปกิน